โอเคมาค่ะวันนี้กิน ข้าวกับเรา วันนี้มื้อเย็นวันนี้กี่โมงอันนี้ตีหกเหลือแล้วมาค่ะวันนี้กับข้าวไม่ได้ ทำเองนะคะวันนี้ซื้อ ไม่ได้ทำวันนี้ตอนแรกซื้อไก่อกไก่มาเพื่อที่จะทำผัดกะเพราไข่ดาวแต่พอดี ขี้คลานค่ะปวดหัวนิดๆกินยาแก้ปวดหัวไปแล้วก็ ซื้อ ออกไปซื้อ ขี้คลานทำ ไปทำแต่เช้าเรา มีข้าวเหนียวแล้วก็ ซุป ซุปมะเขือเทศเออไม่ใช่เลยซุปมะเขือแล้วก็ไก่ย่างไม่รู้ร้อยไหมนะเจ้านี้เพิ่งซื้อเขากินครั้งแรก ลองเลขกันค่ะว่าร้อยไหม ข้าวเหนียวสิบบาท ผักก็มีเยอะแยะค่ะซื้อผักลวกมากันซื้อผักลวกมาถึงอ่ะผักที่บ้านผักที่บ้านมัน มีต้นหอมผักชี โอเคค่ะแต่ไม่ถึงกับ ว้าว <laughs> กินได้ค่ะ ไม่ถึงแต่ว่าไม่ถึงกับทุกใจมาก กับข้าวให้กับข้าวที่ร้อยคือกับข้าวที่เราทำเองค่ะ รูปทอดเวลาหลับ กับข้าวที่ร้อยคือกับข้าวที่เราทำเองพอเรากินรสไหน เราก็เติมรสนั้น ทอดแว่นก็ตาเลยไม่เห็น ตาพังมาแล้วผักนี่ใช้ดีว่าค่ะ แกสักนิดก็ไม่เปลืองมันสะดวก มูกอีจุ่มลงในชามเมเลยมานั่งเฝ้าไก่อยู่ อืมเรียกนมนะ ได้เหรอแบบนี้ อืม <laughs> เดี๋ยวแม่ให้กิน แม่กินเสร็จก่อนเดี๋ยวแม่ให้นั่งนะ หน่อไม้ต้มค่ะ เดี๋ยวแม่กินแป๊บเดียว ซุปมะเขือ ซุปมะเขือไทยร้อยต้องถึงปลาร้า วันนี้ <coughs> แล้วก็พดเผ็ดวันนี้สำหรับปลาปูนะปลาปูกินรสชาตินั่น อันนี้จืดป่ะ อืม โอเค พอแค่นี้ค่ะอิ่มแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วค่ะ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ